อวสานร้านซ่อม เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Apple ได้เปิดให้เราสามารถสั่งอะไหล่มาซ่อมเองได้แล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า iPhone ของใครพังเนาะก็อาจจะต้องส่ง iCare อย่างเดียวนะครับถ้าเราอยากจะได้อะไรที่มันเป็นมาตรฐาน แต่ว่าราคาเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะประหยัดงบลงมาหน่อยเนาะก็อาจจะเลือกส่งร้านข้างนอกหรือว่าอาจจะเป็นร้านตู้อะไรแบบนี้นะครับผมโดยอะไหล่ที่ได้มาเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่อะไหล่ที่ได้มาตรฐานสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าราคาเนี่ยก็จะถูกลงมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทาง Apple ครับได้ออกมาประกาศว่าสามารถสั่งซื้ออะไหล่ได้เองแล้วนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างอย่าลืมกดไลค์ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ร้านค้าออนไลน์ที่ชื่อว่า Self Service Repair Store นะครับผมซึ่งเป็นร้านค้าที่ได้รับการรับรองโดยตรงจาก Apple นะฮะตอนนี้เปิดให้บริการแล้วครับผมสำหรับใครที่ iPhone พังนะครับอยากจะเปลี่ยนอะไหล่ใหม่เนาะแล้วก็อยากได้อะไหล่ของแท้สามารถสั่งได้ที่ Self Service Repair Store เลยครับโดยที่ store นี้เนาะในช่วงแรกเนี่ยก็จะเปิดให้บริการในโซนอเมริกาก่อนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเปิดให้บริการในโซนยุโรปเนาะแต่ว่าทางฝั่งของเอเชียหรือว่าฝั่งของบ้านเราเนี่ยตอนนี้ Apple ยังไม่มีการบอกว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีอะไหล่ที่ขายอยู่ในเว็บเนี่ยประมาณ 200 กว่าชิ้นแล้วเนาะก็จะมีทั้ง iPhone 13 iPhone 12 นะครับผมรวมไปถึง iPhone SE รุ่นที่ 3 นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเนาะใครใช้ iPhone รุ่นไหนอยู่เนี่ยและสำหรับใครที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการซ่อมเนาะ Apple ก็มีคู่มือในการซ่อมสามารถดาวน์โหลดในเว็บของ Apple ได้เลยนะและในเว็บนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงแค่อะไหล่นะครับผมยังมีอุปกรณ์ในการซ่อมขายด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเนี่ยคิดว่าจะเอามาแค่ซ่อมมือถือของตัวเองเนาะไม่ได้จะเอาไปซ่อมให้คนอื่นๆด้วยนะครับก็สามารถยืมเครื่องมือมาใช้ได้นะฮะราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 49 ดอลลาร์นั่นเองครับผมซึ่งเป็นราคาในอเมริกาเนาะสำหรับราคาในบ้านเราเนี่ยอาจจะต้องรอทาง Apple ประกาศออกมาอีกทีนะครับสำหรับผู้ใช้ทั่วๆไปแบบเราเนี่ยหรือว่าแบบตี๋โดเนี่ยก็อาจจะเลือกที่จะส่ง iCare หรือว่าศูนย์บริการที่ได้รับมาตรฐานของ Apple ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านั่นเองครับผมถ้าสมมุติว่าเราซื้ออะไรมาซ่อมเองเนาะก็อาจจะมีการเสียนู่นเสียนี่ต่อนะครับผมประกอบไปแล้วน็อตเหลืออะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะเสียค่าซ่อมเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับผมถ้าใครเนี่ยไม่อยากเสี่ยงนะครับผมก็แนะนำว่าให้ส่ง iCare น่าจะปลอดภัยกว่านะครับรวมไปถึงประเด็นที่อาจจะมีตามมาในภายหลังครับผมก็คือเครื่อง refurbish เนี่ยอาจจะยำได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าอะไหล่แท้เนี่ยก็สามารถสั่งได้โดยตรงจาก Apple แล้วนะครับหรือว่าอาจจะมีร้านค้าบางร้านค้าที่แอบอ้างว่าอะไหล่เนี่ยเป็นอะไหล่แท้โดยตรงจาก Apple เอามาขายในราคาที่มันสูงขึ้นนั่นเองครับก็ยังต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าบ้านเราเนี่ยจะเปิดให้บริการเมื่อไหร่เนาะสำหรับบริการสั่งอะไหล่จากทาง Apple นั่นเองครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปบอกเพื่อนๆกันด้วยนะครับเผื่อใครที่อยากจะสั่งอะไหล่มาเตรียมพร้อมไว้อะไรแบบนี้นะก็รอติดตามกันได้ครับและอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมาอัปเดตให้ในทุกๆวันครับผมแล้ววันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ